โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โรงแรม
กินดอกอัญชันดีค่ะ
ที่เบตงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
แลนด์มาร์คโฮเทลนะคะ
แลนด์มาร์คโฮเทลนะคะ
ไป กินอัญชันเลยไป
นี่เขามี
นี่เดี๋ยวเราจะ
ไป
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน
เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะ
มีต้นคริสต์มาสด้วย
หวานนะ
อันนี้เป็น
ขับอยู่ในนั้นนะคะ
Garden View
เปรี้ยวๆคน
นี่นะคะ
อันนี้คืออะไรนะ
ใส่มะนาวไง
น้ำอัญชันค่ะ
อร่อยไหม
น้ำอัญชัน
เราจะมาลองชิม
อะไรคะใส่มะนาว
เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวเข้ามา
ไปถือกล้องหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอแกะก่อนอยากลองชิม
อร่อยนะ
ดอกอัญชันมานี่มา
อร่อยปะ
ให้อากองนั่งตรงนี้กินดอกอัญชัน
หอม
อันชันมา
นี่หอม
อากงคะมากินอัญชัน
อร่อยเปรี้ยวๆเหมือนน้ำมะนาวค่ะทุกคน
ไม่ให้มันกินด้านนู้นก็ได้
เหมือนน้ำมะนาว
อร่อยมาก
เหมือนมะนาว
ทุกคน ติง
นี่เลยแล้วก็อาม่ามาด้วย
อร่อยนะอร่อยเปรี้ยวนี่ของเธอเลยแล้ว
มันขมๆนิดนึงอ่ะ
เอานี่ของไหม
ไม่ได้ขมเพราะเรากินเมนทอสไง
เดี๋ยวเรา จะรีวิวให้ดูนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็
แม่แกเล่า
ทำไมเธอไม่ชอบถ่ายแบบแนวนี้อ่ะ
อ๋อแม่เธอไปเย็บเสื้อโหลก่อนมั้งนะเห็นแกพูดนะ
เพราะว่ามันจะได้แบบมันแน่ โอเคเดี๋ยวเรากำลังจะไป
แล้วเขาแนะนำ
สนามบินเบตงนะคะเราถึงเบตงแล้ว
พอ เขาสาวโรงงานเขาแนะนำแล้วแกก็กลับมาแต่งงาน
เราไม่ได้เลยเพราะว่าแมมเราเต็มนะเราก็เลยเคลียร์แมมก่อน
แล้วหลังๆก็ไปกลับบ้าน
ก็คือถ่ายได้แล้ว
ทีหลัง
เดี๋ยวเรารอถึงสนามบินเบตงนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับช่องเบลโมบายทีวีค่ะวันนี้นะคะเราก็ จะมาอยู่ที่เบตงแล้วเนาะก็คือคลิปเมื่อวานนี้ขอถ่ายต่อเลย คลิปเมื่อวานนี้
จากที่กินข้าว
วุ่นวายมากเพราะว่าอัปโหลดคลิปยังไม่เสร็จ นะคะ
ใช่แล้วมันไม่มีเน็ตต่อเน็ตนานมาก
เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวแบบเต็มตัวว่า ในโรงแรมที่เรามาพักเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นแยก EP นะว่าห้องกินข้าวหรือว่าถ้าเป็นทีทับอะไรอย่างนี้นะโอเค
ปิดห้อง
แต่เดี๋ยว
ปิดคลิปก่อน
เราจะไป กินติ่มซำกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้าน
ถอดแมสก่อนดี
ซิมติ่มซำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ให้หนูมานั่งด้านนี้ก็ได้นี่เดี๋ยว
เรา
โอเคตอนนี้นะคะ
อาหารก็มาอย่างหนึ่งนะคะ
ไม่ใช่อาหารค่ะ เอาเดิม มาต้องโก
มันซูมบ่ได้
โอเค เอานี่เพื่อน
นี่พวกเด็กมานั่งด้านนี้ดิ
ทำอะไรกัน นี่อันนี้น้องวอ เพิ่งตื่นนะมั้ง เดี๋ยวเรารออาหารมานะคะ ค่ะตอนนี้อาหารก็มาแล้วนี่ติ่มซำที่เราสั่งไว้
เอาอะไรมั่งเดี๋ยวจะเอาอะไรเพิ่มบ้างคะ
ไปต้องโกอร่อยไหมเหมย
ไอ้ลูกชิ้นเมื่อกี้ใครเอามั่ง
สั่งมาดู
นี่มีหมี่ด้วยนะ
ยังไม่ทันได้กินเลยอ่ะ
เอาเพื่อกินเร็ว
ร้อน
เอาใครเอาลูกชิ้นแบบนี้มั่ง
เดี๋ยวเราจะ
ไม่ต้องการนี้ไม่ต้องการนี้ไม่ต้องการ
มันคือลูกชิ้นปลานะทุกคน
ใครเอาแบบนี้มั่ง
วันนี้ขอนี้สองเพลง
กินหมดนะสั่งให้
ให้เบลหนึ่งให้เบล
กินหมดนะ
มีจะเอาบ้างหรือเธอไม่เอา
เบลเอาไหม
อร่อยไหม บอกเลยว่าบะหมี่เจ้านี้อร่อยมาก เบลชิมแล้วใช่ไหม
เขาไม่ชอบเท่าไหร่ชอบแบบเมื่อวานมากกว่า
เพราะอันนี้มันเป็นหมี่ซั่วไง แล้วถามว่าภาพรวมอร่อยไหมก็ใช้ได้นะ
เขาจะกินของในเข่งดีกว่าไม่หากินของในจาน เบื่อทำงานเงินจะไม่เอาไปนอนไอติมแห้งได้ นี่
นี่นะคะไมโลเย็น และนี่ก็คือน้องไบร์ท นี่คือน้องแบม และนี่คือน้องโบ
หวานมากเลยตรงข้างบน ก็ขนมเขียว
โอ้ร้อน รอขอไข่ลวกไปก่อนนะคะ โอเคค่ะตอนนี้เราได้ทำการขึ้นมาบนรถ
คนไหนถูกเราก็ซื้อร้านนั้นพอดี
ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซื้อเสื้อด้วยเหรอ
แล้วเราก็ชงวิตามินซีมาด้วย
เออมาเดี๋ยวไปจัดให้มา ไหน
นี่
มาเอาใบชาอะไรนี่มาไหม
เราจะมาลองชิมนะคะ
เอ๊ะเล่นแต่เกมอ่ะ
ของกินนี่กลัวเสียเอาอะไรก็ได้
เล่นแต่เกมอ่ะ
ลองชิมค่ะ
ไปเอาของแห้ง
เขาไม่ได้สปอนเซอร์เรา
อันนี้อะไรอันนี้ซาลาเปามั้ง
โอเคเราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะกลับโรงแรมเนาะ
หวานหวานเปรี้ยวๆ
ถ่ายรูปต่อ
ไม่ยังเราจะไปสะพานไปอุโมงค์ไปดูหมอกไม่ใช่
เบลเอาหมอนขึ้นมา
เดี๋ยวเราจะไป
หรอ
เบล
สปานะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดี๋ยวคือเราได้ไปทะเลหมอก
นี่อันนี้
นั่นน่ะมีบอกด้วยด้านหลังถ่ายด้วยให้เขาเห็นดิ
สุสานนี่ป้า ที่ซื้อมาไหว้เนี่ย
มันมีแต่ฝนอะคือฝนมันตกแล้วมันก็แบบ เลอะเทอะไปหมดเลยเดี๋ยวจะเล่าบรรยากาศคร่าวๆให้ฟังเนาะอาจจะมีรูป
ไม่ใช่อันนี้ของแม่นี่ ว่าเตี้ย
แต่อาจจะไม่ได้แปะรูปให้ดูนะเพราะว่า
ถ้าฝั่งพ่อเมื่อวานอ่ะทางนู้น
แบบว่า
มีสองที่
ยังไม่ได้ถ่าย
ลำบาก
ในเครื่องเราแต่สามารถแคปสามารถส่งมาได้แต่ว่าเราเดี๋ยวเราจะเล่าบรรยากาศ
เออนี่ มาลองกินนี่ไม่เลย
คือบรรยากาศก็คือเย็นขึ้นไปเราก็เย็นมากเลยใช่ไหมเธอ
อันนี้เพิ่งซื้อเมื่อกี้เองอ่ะ
หนาวมากเปียกเลยนี่เขาระบายที่เขาบอกเขาระบายสีติด
มาลองดู อันนี้มันมีงาดำกับอะไรนะไส้ถั่วเหลือง
ดินแบบเปียก
อร่อยมากเลยชอบ
โอเคอ่ะ
อันนี้คือเหมย
กิน
อะไรเนี่ย
ระบายสี
ให้เจ๊เจ๊กินมั่งเอาเจ๊เจ๊เอา
ยางนะคะโอเคเข้าเรื่องกันดีกว่ามีเฉาก๊วยด้วยไปกินไปแวะซื้อ
อุ้ยอร่อยไหม เย็นเจ็บอ่ะเร็ว ยื่นอาปากมา
มันเหมือนกับเยลลี่นะเบลเหมือนไหม
อุ้ย
เหมือนมากค่ะ
มันนุ่ม
อร่อย
คนซื้อเยอะมากเลยเมื่อกี้รถตู้สั่งเป็นถุงใหญ่ๆเลยอะ
ไม่ไหนอ่ะ
หนึบมาก
เยี่ยมปากเลย
นะ
เต็มปากเลยเอาอีกไหมคะมาเร็วกินให้หมดหมดเดี๋ยวได้
เราจะไปถ้ำ
อร่อยอ่ะ ได้ทิ้งทีเดียวใช่ไหมคะ
พีระมิด
ใช่
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู
อร่อยไหม
แล้วก็ตอนขึ้นไปก็คือฝนก็ตกแบบ
ทางนี้ค่ะป้า
ทางเดียวกันป้าบทลืมแล้ว
เท้าเปียกมากแต่ว่า วิวค่อนข้างที่จะสวย
ทางเดียวกัน
ว่ามีหมอกนะคะพี่เขาบอกว่า
เออ
จริงถ้ามาตอนเช้ามันจะสวยเพราะมันจะมีหมอกแต่ว่าเรามาสาย
นี่ไง นี่ไง ที่คลิปก่อนที่รี
มันมีหมอกเพราะว่า
วิวบานอฟฟี่อ่ะเสร็จแล้วอ่ะ
เรา
เออ
บอกว่ามีของอย่างอื่นด้วยไงนี่ไงบราวนี่
เบล
ใช่บอนนี่แบบนี้นะแต่เรายังไม่ได้ลงคลิปบานทอฟฟี่เลยอ่ะ
เดี๋ยว
อาจจะลงก่อนคลิปนี้หรือไม่ก็คลิปนี้ลงก่อน
เอาเบลมาหมดแล้วเอาเร็วได้ไหมไม่อร่อยไม่อร่อย
ประมาณนั้น นี่นะคะก็คือวิวสวยมากเดี๋ยว
กะหรี่ปั๊บเหรอ
อ๋อมันอม
อ๋อ
โอเค
น้ำมันเยอะ
น้ำมัน
เดี๋ยวเรารอไปต่อ
เออ
ค่ะตอนนี้นะคะเรามา อยู่ที่บ่อน้ำร้อน เดี๋ยวด้านหลังนะ
หนูเห็นสระว่ายน้ำอยู่
นี่บ่อน้ำร้อนที่มีพนักงานนะ
หนูเห็นสระว่ายน้ำอยู่จะเหมือนมาดูกับหนูสิ
มา แผงร้อนหน่อย
นู่นไงตรงนู้น
ไม่ครับวันนี้โมแบมเบลไบทีวี มาเสนอด้วยนะครับ
ไม่เราเอารถเราเวียนไปทางหน้านู้นก็ได้
แข็งไม่สะท้อนละ
ทุกคนมากินอันนี้หมีกันมา
มันมีที่ลูกไข่ด้วยนะ แต่ว่ามันโอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกันแล้วค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่าเราจะไปไหนต่อ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเรากำลัง
ตอนนี้นะคะ เราอยู่บนรถนะคะเรากำลังไปที่ไหนคะ
ใช่มันเป็นแบบหัวเป็นหูมิกกี้เมาส์แล้ว
สวนดอกไม้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็
ตอนนี้นะคะ
เลย
ก็คือ
ไม่เราไป
สภาพนะคะบนรถ
เก๋ไม่ใช่เหรอตอนนั้น
วุ่นวายมากนะคะ
เอ้ย
วุ่นวายมากค่ะ นี่นะคะ เรากำลังจะไปสวนดอกไม้
บรรยากาศ โอ้ย
โอ้หนูไปดูดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ หน้าเหมือนมิกกี้เมาส์เลยค่ะ
เดี๋ยว
ปลาก็มีนะมีหลายอย่าง
เราเจอกันตอนไปถึงนะคะ
ใช่อาม่าก็เคยไปมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
เรา
ครับ
มาถึงเพื่อนเงียบก่อนเรามาถึงสวนดอกไม้แล้วนะคะโอ้ยอย่าดันได้ไหม
ตอนนี้เรามาถึงสวนดอกไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
นี่
แบบ
เมื่อกี้เห็นป้ายแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายไว้
เป็น แบบ
คนนี้อะไรคนนี้อะไร คนนี้อะไรเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายเก็บภาพให้ดู
ใช่ค่ะ
นี่นะบรรยากาศรอบๆอีอะไรเนี่ย
บรรยากาศก็อยู่กับย่าแหละ
หรือว่าเราไปกินทุเรียนสองพันหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะรอให้ถึงกันนะ ตอนนี้เราก็จอดรถแล้วก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆก็จะมีหมอก
นั่นมีร้านอาหารด้วย
นี่หมอก เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู อุ้ยตรงนี้สวยอ่ะ สวยใช่ไหมใช่ใช่
นี่ดอกไม้ตรงนี้ถ่ายเลยถ่ายเลยเก็บต้องมี
นี่ดอกไม้ดอกอะไรไม่รู้อ่ะ
นั่นสิ
ยังไม่ได้เข้าค่ะนะ
นู่นไป
เอ้ยนั่นไงสวนดอกไม้หมอกเยอะมาก
ฝนตกเยอะ
เราจะถ่ายคลิปให้ดู เราก็จะถ่ายรูป
ไหน ไปนั่งกับพี่กันไหม
นี่หนาวนะบรรยากาศค่อนข้างที่จะหนาว
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเราต้องไปด้านนั้นกันก่อนนะคะ ถ้าถ่ายรูปมันไม่ได้ใช่ไหม
นี่นะคะแล้วตรงนี้นะคะเอาไปเธอไปยืนดิยืนไหม
ไม่กล้าไปยืนอ่ะมันแฉะนะทุกคนก็เลยไม่อยากไปเอ้ยไม่เอามันแฉะมันแฉะ
นี่
พี่ด้วย
นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นพวกดอกไม้อะไรอย่างงี้นะ Winter Flower Garden นี่รูปหัวใจเลยสวยมาก โอเคนะ
นี่ทุกคนเราขึ้นไปอยู่
แบวแบวแบว
ฮ่าฮ่า
เอ็กซ์ไม่มีเธอไม่คิดไปวิ่งหรือเปล่าเปล่าเปล่า ถ่ายเขาบ้างดิ
ได้มา ยึบ ขึ้นไปยืน one two three let's go
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยอย่าไปเลยอย่าไปเลยอย่าไปเลยฮู้ฮู้
ค่ะค่ะ
เงี้ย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  เงี้ย
เธอช่วยบอกหน่อยได้ไหม
ได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหน
จะไม่เอาปากกามาวง
อี โอ้โหเลอะเต็มกล้องเฮ้ยน่าเกลียดมาก ดูดิเฮ้ยพ่นน้ำลายใส่กล้องเบล
โอเคไม่เป็นไรเขาถือกล้องได้มาเราจะได้ เดี๋ยวเราจะไปสวนดอกไม้กำลังจะเดินไปใช่ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ โอเค
มา
นี่นะคะเดินไปใกล้ๆอ่ะ
ใกล้ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวถือให้
ขอยืมกล้อง นี่นะคะ ตรงนี้ บรรยากาศมันก็จะเป็นแบบนี้เลย
นี่ต้องเข้าไปด้านนู้นมันจะมี
อ๋อต้อง
พ่นเดี๋ยว
พูดอะไรล่ะ
มันจะเป็นเหมือนแบบที่พ่นแอลกอฮอล์อย่างเงี้ย
แอลกอฮอล์จริงด้วย
นะเดี๋ยวเราจะเดินไประหว่างทางก็จะมีแบบเป็นแม่น้ำริมคลอง นี่ปีดอกไม้แต่เบลไม่รู้ว่าคือดอกอะไรนะ
เฮ้ยใครรู้คอมเมนต์ได้นะไอ้ดอกแบบนี้
ไม่เป็นไรถ่ายให้ดู
ถ่ายให้มา
ดอกไม้บานที่เบตง
ดอกไม้บานที่เบตง
เทศกาลดอกไม้บาน ที่เบตง
มีปลาด้วย
เต็มเลยค่ะ
มีปลาด้วยค่ะทุกคน ระวังเครื่องตกนะเบล
เฮ้ยไม่นาน
สวัสดีครับ
เว้ย
มา
ฝนลงโปรยๆ
นั่นน่ะทุกคนดูสิ
ไปเหมยไป
หนอนมันตัวใหญ่มาก
ไปกินหนอนไป
เอ้ ยเอาไปอ่ะไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
กินหนอนไหม
อุ้ยดอกสวยดอกสวย
นี่
นี่มีบ้านด้วย
อันนี้เป็นที่พักหรือเปล่ารู้สึกเหมือนจะเป็นที่พักด้วยนะ
สงสัยน่าจะเป็นที่พักแหละ
จะเป็นที่พักด้วย
ใช่
เป็นบ้านหลังๆอย่างนี้นะ
ใช่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนหน้า ฝนโดนหน้า จีจี
สวย
นี่มีดอกสีเหลืองด้วย
ก็ดอกเหมือนเดิม โอ้โห น้ำฝนพัดเข้าตา
มันมีตัวอะไรไม่รู้ติดเขาอ่ะ
ฮะ
ดูให้หน่อยนี่ตัวอะไรติดเขาปะ
ไม่มี
ติดหัว
ไม่มี
เมื่อกี้ตัวอะไรมันบินผ่านหัวมาฉุบอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราจะเดินไปก่อนนะคะเราเดี๋ยวถ่ายให้ดู โอเคคือตอนนี้นะคะเราก็
เดินมาถึงละ นี่
ถึง
เครื่อง
สวยมาก
ขอยืมเครื่องหน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายเอง นี่ไง สวนดอกไม้เมือง หนาวเบตง
ด้านบนนู้นนะ
สวยบอกหน่อยได้ไหม
มีป้ายด้วย
เธอชอบฉันตรงไหนเฮล
ปากกามาวง
พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เออ มีคนเยอะมาก เราจะไปดูด้านบนนะ <laughs> กล้องมันสั่น
ถือเอง
นี่
ถือกล้องเป็น นี่สวยมาก
เธอช่วยบอกหน่อยได้ไหม เธอช่างช้างส่วนไหนให้เอาปากกามาวง
นี่นะสวย สวยมาก อ้าว เราเข้ามาผิด เฮ้ย ระวังระวังลื่น เฮ้ย
โอ้ยลมเย็นจัง
อุ้ยลมเย็นมาก
โอ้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 
นี่เราเก็บภาพให้ดู บรรยากาศนี่คือสวยมาก เราเดินตามหินไปนะคะ เพื่อที่ได้เห็น บรรยากาศ
มาถ่ายให้หนูคนเดียวก่อนได้ไหม อะไรอะไรก็เป็น
ถ่ายตรงนั้นได้ไหมคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเรา
สวยมาก สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราหลบฝนกันนะฝนตกฝนตก
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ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 
ตอนนี้เรา ไปทำการถ่ายรูปอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เก็บภาพมาก นี่น้องเหมยคุณเหมย
มา
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ ไปถ้ำพีระมิด เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู
เขาบอกเขาจะกลับห้องแล้วจะกลับโรงแรมแล้ว
เอาไม่ทำไปถ้ำพีระมิด
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าไปเดี๋ยวถ่ายให้ดู ถ้าไม่ได้ไปเดี๋ยวเราจะไปรีวิวโรงแรมแบบเต็มตัวให้ดูนะคะแค่เราติดตามชม